winner หนึ่งหกแปด Bink serum เซรั่มยุคใหม่ที่รวบรวมส่วนผสมที่ดีที่สุดจากธรรมชาติที่เหนือกว่าเซรั่มทั่วไป ด้วยสารสกัดเลียนแบบพิษงู เป็นโปรตีนสังเคราะห์ที่ออกฤทธิ์เลียนแบบเพปไทด์ที่พบในงู ชื่อว่าวาการินวัน ลดการหดเกร็งของกล้ามเนื้อ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดริ้วรอย ลบรอยตีนกา หรือริ้วรอยต่างๆบนใบหน้า น้ำมันจระเข้ มีคุณสมบัติในการรักษาบาดแผล มีส่วนประกอบของโอเมก้าสาม หก เก้า ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นและสร้างเซลล์ผิวใหม่ สารสกัดจากเมือกหอยทากทองคำ สกัดจากหอยทากพิเศษสายพันธุ์สีทองหายาก ซึ่งสกัดเมือกออกมาได้อย่างบริสุทธิ์ และให้ประสิทธิภาพในการให้ความชุ่มชื้นแก่ผิว มีสารต้านอนุมูลอิสระ สารต้านการอักเสบ โปรตีนและเพปไทด์ที่ช่วยในการซ่อมเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพ ต่อต้านริ้วรอย สารสกัดจากพิษผึ้ง หรือเอพิโทซิน เป็นสารประกอบโปรตีนที่ได้จากผึ้ง มีคุณสมบัติในการกระตุ้นในการสร้างอิลาสตินและคอลลาเจนให้แก่ผิว ช่วยชะลอแก่ เต่งตึง กระจ่างใสและดูอ่อนกว่าวัย มิติใหม่ของการบำรุงและยกกระชับผิวหน้าในแบบที่เหนือกว่า winner หนึ่งหกแปด Bink serum ความมหัศจรรย์บนผิวหน้า กับส่วนผสมที่คุณสัมผัสได้ในขวดเดียว